ย้อนรอยเจ้าสัวธนินท์ซื้อ 7-Eleven ตอนแรกถูกปฏิเสธ พอซื้อมาเกือบเจ๊งมาแล้ว เส้นทางการเติบโตของร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ในประเทศไทย ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 34 ปีที่แล้ว มีจุดเริ่มต้น เมื่อบริษัท CP 7-Eleven จำกัดมหาชน บริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้เซ็นสัญญาซื้อสิทธิประกอบกิจการค้าปลีกจากบริษัทเซาท์แลนด์คอร์ปอเรชั่นจำกัดในสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น 7-Eleven อิงค์เจ้าของคือญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2531 เปิดสาขาแรกที่หัวมุม ถนนพัฒน์พงศ์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2532 ให้บริการ 24 ชั่วโมง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปี 2562 เจ้าสัวธนินท์ได้เล่าเรื่องที่มาที่ไปของ 7-Eleven ในหนังสือความสำเร็จดีใจได้วันเดียว ไว้อย่างน่าสนใจ เจ้าสัวธนินท์บอกว่าเขาได้เห็นอเมริกาประสบความสำเร็จกับ 7-Eleven มาแล้ว และเจ้าสัวธนินท์ได้ศึกษามาแล้วว่า หากนำร้าน 7-Eleven เข้ามาเปิดในไทย น่าจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน แต่การนำร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven เข้ามาในเมืองไทยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะในตอนแรกบริษัทแม่ในสหรัฐอเมริกา มองข้ามความคิดของเจ้าสัวธนินท์ด้วยการปฏิเสธไม่ขายสิทธิแฟรนไชส์ให้ เพราะมองว่า GDP ต่อหัวของคนไทยน้อยเกินไป คนไทยมีกำลังซื้อน้อย เพราะหากเทียบกับลูกค้าในอเมริกา 1 คน จะมียอดซื้อ 1 บิลเท่ากับคนไทย 15 คนรวมกัน แต่เจ้าสัวธนินท์ได้ให้เหตุผลว่า แม้ประชากรในเมืองไทยจะน้อย แต่ต้นทุนในไทยถูกกว่าอเมริกาถึง 10 เท่า ทั้งต้นทุนการสร้างสาขา พนักงาน และต้นทุนสินค้า แม้ว่าคนไทยจะมีรายได้น้อยกว่าก็จริง แต่เมื่อรวมหลาย ๆ คนแล้วยอดขายไม่แพ้อเมริกา แถมลงทุนต่ำกว่าสหรัฐอีกด้วย เพราะที่ดินเมืองไทยถูกกว่า ค่าจ้างแรงงานก็ถูกกว่า ในช่วงที่เจ้าสัวธนินท์คิดจะเปิดร้าน 7-Eleven ยังมีเสียงคัดค้านว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ฉลาด เพราะคนฉลาดจะลงทุนในสิ่งที่ทำสำเร็จง่าย ๆ แต่เจ้าสัวธนินท์กลับมองว่าแม้ 7-Eleven จะสำเร็จได้ยาก แต่ถ้าทำสำเร็จจะเป็นธุรกิจที่มีอนาคตที่ยั่งยืน ในที่สุดร้าน 7-Eleven สาขาแรกในประเทศเปิดให้บริการที่หัวมุมถนนพัฒน์พงศ์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2532 การศึกษาวิธีแก้วิกฤตของหายใน 7-Eleven หากย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปี คศ 1990 คุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท CP 7-Eleven จำกัดมหาชน ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นบริษัท cpall จำกัดมหาชน ได้เขียนคำนิยามในหนังสือการ์ตูน Challenge 7-Eleven ได้รับภารกิจอันหนักหน่วงจากเจ้าสัวธนินท์ให้มากอบกู้ 7-Eleven ในประเทศไทย ซึ่งในเวลานั้นมี 27 สาขาเท่านั้น แต่มียอดขาดทุนสะสม ขาดทุนต่อเนื่องทุกเดือน จนดูเหมือนจะเป็นธุรกิจที่ไร้อนาคต ปัญหาการขาดทุนของร้าน 7-Eleven ในช่วงแรกๆ คือ มีอัตราการสูญหายของสินค้า 2.5% ต่อเดือน คือหมายความว่าถ้า 7-Eleven มีมูลค่าสินค้าสต็อกอยู่ 100 บาท จะมีมูลค่าของที่หายไป 2.5 บาทในแต่ละเดือน โดยทั่วไปแล้วอัตราการของหายสินค้าในธุรกิจค้าปลีกไม่ควรเกิน 1% ต่อเดือน พอของหายจำนวนมากส่งผลกระทบต่ออัตราการทำกำไรยิ่งไปกว่านั้นกว่า 8 ใน 10 ของสินค้าที่หายไป ถูกตรวจสอบได้ว่าเป็นฝีมือของพนักงานในร้านเอง อีกทั้งในแต่ละเดือนบริษัทยังมีอัตราการลาออกของพนักงานที่สูงทำให้ 7-Eleven ต้องหาพนักงานใหม่ราวๆเดือนละ 1,500 คน วิธีแก้ปัญหาของคุณก่อศักดิ์ก็คือการให้การศึกษา เพราะเขามองว่าพนักงานจำนวนไม่น้อยที่เข้ามาประจำสาขาหลายคน ขาดโอกาสทางการศึกษา หากพนักงานได้รับโอกาสน่าจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ไม่มากก็น้อย หลังจากนั้นได้ส่งพนักงานไปเรียนหลักสูตรที่ทาง CP ออกแบบให้กรมอาชีวศึกษา โดยเริ่มจากทาง 7-Eleven เข้าไปคุยกับกรมอาชีวศึกษา วิธีให้การศึกษาแก่พนักงานเป็นการสร้างโอกาสที่ดีในชีวิต พนักงานจะรู้สึกว่าหาก 7-Eleven ไปไม่รอด เขาจะอดเรียนหนังสือ หากใครเรียนดีมีโอกาสได้เป็นผู้จัดการร้านทำให้พนักงานรู้สึกว่ามีความเป็นเจ้าของคอยช่วยกันดูแลกิจการให้ดำเนินต่อไปได้ คุณก่อศักดิ์บริหารกิจการแบบนี้ควบคู่ไปกับการลงทุน ในเรื่องของระบบควบคุม และตรวจเช็คสต็อกสินค้าในแต่ละสาขา ภายใน 1 ปี 7-Eleven มีอัตราการลาออกลดลง 3 เท่า มีอัตราการสูญหายสินค้าลดลงจาก 2.5% เหลือไม่เกิน 1% หลังจากคุณก่อศักดิ์มาบริหารได้ 2 ปีทำให้ 7-Eleven สามารถขยายสาขาได้กว่า 100 สาขา ผ่านไปจนถึงช่วง 2005 ร้าน 7-Eleven ในไทยมีจำนวน 3,000 สาขา ยังขยายตัวต่อเนื่องเกินเป้าหมายของบริษัท คุณก่อศักดิ์ได้เขียนคำนิยามในตอนท้ายด้วยว่าการบุกเบิกร้าน 7-Eleven ในไทย สะท้อนให้เห็นว่าไม่มีสูตรสำเร็จของความสำเร็จ แม้ว่าธุรกิจนั้นๆจะประสบความสำเร็จในสหรัฐอเมริกา แต่ทีมงานของญี่ปุ่นก็ยังต้องประยุกต์ดัดแปลงและริเริ่มในสิ่งที่ 7-Eleven ของอเมริกาไม่เคยทำเพื่อให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมและสถานการณ์ในประเทศญี่ปุ่น เช่นเดียวกันกับ 7-Eleven ในประเทศไทย ก็ไม่เหมือนกับ 7-Eleven ในญี่ปุ่นและอเมริกา แม้ว่าคนไทยจะเรียนรู้หลากหลายสิ่งหลายอย่างจากเขา แต่ก็ต้องลองผิดลองถูกจนเกิดเป็นองค์กรความรู้ของตนเอง และประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ ปัจจุบัน 7-Eleven มีจำนวนสาขามากกว่า 14,000 สาขาทั่วประเทศ มีจำนวนลูกค้าต่อสาขาต่อวันเฉลี่ย 916 คน มียอดซื้อต่อบิล 84 บาท คิดเป็นยอดขายเฉลี่ย 76,582 บาทต่อสาขาต่อวัน รวมยอดขายรายเดือนเฉลี่ย 2,297,460 บาท Store Business Partner กลยุทธ์ขยาย 7-Eleven ในไทย ปัจจุบันร้าน 7-Eleven ในประเทศไทยเปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมเป็น Store Business Partner มีให้เลือกลงทุน 2 รูปแบบคือ รูปแบบราคา 1,480,000 บาท อายุสัญญา 6 ปี ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะเข้าไปเป็นผู้จัดการร้าน มีเงินเดือน 29,000 บาท ต้องบริหารค่าใช้จ่ายให้ตามงบ ย้ำว่าค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ใช่ยอดขาย ค่าใช้จ่ายมีค่าจ้างพนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์หลัก ถ้าบริหารแล้วได้ตามเป้างบค่าใช้จ่ายจะมีปันผลจากยอดกำไรแบบขั้นบันไดให้ 20-30% รูปแบบร้านราคา 2,630,000 บาท อายุสัญญา 10 ปี ผู้ซื้อแฟรนไชส์มีรายได้จากส่วนแบ่งกำไร 54% ยังไม่ได้หักค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างพนักงานและอื่นๆในร้าน cpall 46% ในส่วนเงินค้ำประกันของทั้งสองรูปแบบจะได้รับคืนเมื่อสิ้นสุดการบริหาร โดยจะได้รับดอกเบี้ยคืนทุกปีตามอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำของธนาคารกรุงเทพณวันที่ 1 มกราคมของทุกปี ปัจจัยสำเร็จของการเป็น Store Partner ร้าน 7-Eleven นอกจากทำเลที่ตั้งจำนวนลูกค้า การบริหารจัดการบุคลากรแล้ว คนที่เป็น Store Partner ควรดูแลเรื่องของร้านตนเอง และมีคนที่ไว้ใจหนึ่งคนมาช่วยทำงานด้วย ช่วยเป็นหูเป็นตาบางครั้งพนักงานในร้านอาจจะโกงเงินขโมยสินค้า หรือทำให้ร้านเสียหายไม่มีความเป็นมาตรฐานจนถูกยกเลิกสัญญาได้
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187